ทักทายสบายดีพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวโตดเด้อพี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวโตดอีกแล้วพี่น้อง แต่วันนี้ก็สิได้เดินทางไปเวียงจันทน์เลยเด้อพี่น้อง กับพ่อเพิ่นเนาะแล้วก็ สั่งลี่พี่น้อง ไปกัน3คนเนาะ เพราะว่าเครื่องนี่ยันหลายเด้อพี่น้องเครื่องพี่สาวเพิ่น สิซอยกันย่อแหน่
สบายดีบ่
แม่สีเอาพี่น้องสบายดีเด้อแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ก็ ยังบ่ฮู้ว่าสิมามื้อใดเด้อพี่น้องก็กะว่าเผื่อไปฮอดพู้นก็ถือว่านานพอสมควรแหละเนาะกะว่า
ผม
โดนอยู่บ่แม่
อืม2 วัน
ไป 2วันพู้นแหล้วเนาะ
2 วัน
เผื่อไปฮอดพู้นแหน่ก็ตามมีญาติพี่น้องแหน่พี่น้องก็
แม่นเลย
ไปแวะเยี่ยมยามเนาะ ก็จั่งสิได้มากะว่า2มื้อ เข้าเรือนเด้อคุณนายเพิ่นกับสร้างเด่นพี่น้องเพิ่น
โชคดีโชคดีมันสะผมงอกอะค่ะ
แซมได้ไปนั่งแซมได้ไปนั่ง
มันหนัง
อ่ะอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย แอดซอฟเฟอร์เอาเนาะ
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีกับทุกคนสวยพี่น้องเลย
ไปนำกันเนาะ
ของหลายเนาะ
หลังรถก็สิได้เอาลงเด้อพี่น้องเพราะว่าย้านเครื่องหลายเนาะก็ได้เอาออกหลังรถ ก็มีแต่ อันนี้เนาะ ที่ล็อกที่รถก็ได้เปลี่ยนแล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เดินทางไปเลยเนาะบัดนี้เนาะ ไปเลยบัดนี้
เอาเลยเหรอ
<laughs> ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องบ่โตก็สิถ่ายเป็นระยะระยะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นช็อตเป็นช็อตเนาะ ตามเพิ่นสิไปเยี่ยมพี่น้องพี่น้องแต่ละว่างให้เด้อพี่น้องพ่อเพิ่นก็ พี่น้องหลายเนาะ มาพี่น้องเอ้ย หากะ ฮอดทางแก่งกระเบาเด้อพี่น้องไปทางแก่งกระเบาเนาะ
เลาะ
เลาะ
ของขึ้นพู้นแล้วออกทางเมืองเก่าพู้นแล้ว
ไปทางแคมป์คลองพี่น้อง
เมืองเก่าท่าสีโคตรตะบูนพู้นแล้วออกไปทางนั้นเลย การจากไปนั่นจอบเมืองลานเลยเรื่อยนั่งก็ย่านั่นพระน้ำยาเพิ่น2 ปีแล้ว พระน้ำยาเพิ่นได้2-3 ปีแล้วเพิ่นไปจอบเมืองลานไปจอบเมืองลานไปเลย
จอดเบิ่งร้านเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ก็อยู่นำพ่อเพิ่นกับย่าเพิ่น
อาจีปันได้เนาะ
เอื้อยก็ย่าเอื้อยนั่งก็ย่าน่ะ
เป็นได้เลย หลายปีเติมเนาะ
ผู้เฒ่าก็บ่ได้เมื่อจอบจักเทื่อ
ประมาณ3-4 ปีแล้ว4-5 ปีแล้ว
3-4 ปีแล้วเนาะ
แต่แม่เพิ่นเป็นนี่กะ
ไปสิเจอบ่ยันมื้อนี้มัน
เจอแล้วมันเข้าโรงเรียน
ของเฮียนเด้มื้อนี้งานเขา
วันนี้มัน
มื้อนี้วันพฤหัสได้บ่วันพุธได้มื้อนี้
พุธ
แล้วพูด
วันนี้มันเลิกโรงเรียนไปฮอด เพิ่นก็ไปหามันโรงเรียนหมดแล้ว
พี่น้องเส้นทางเนาะ แดดแดดพี่น้องมื้อนี้ เส้นทางก็อยากอันตรายหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง จังไดก็ฮอดทางดีดอก อยากยากๆหวังนี่แหละ ทางนี้จะใกล้กว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องก็ มาฮอดนี่แหละพี่น้องเลาะแคมคลองเลยเนาะ
มาอยู่หลายๆไปเบิ่งโลดแล้วมาอยู่เป็นช่องนี่นี่ตัวนี้เลยแม่นเลยนี่เป็นช่องเออนี่นี่นี่
เมืองไซบุรีพี่น้องเอ้ย ว่าเมืองไซบุรีเนาะ ก็สิไกลเติบเด้อพี่น้องเผื่อสิฮอดแต่ละบ้านเนาะ ฮอดไซนอนหั่นเด้อพี่น้องก็ค่ำ <laughs> กะว่าบ่ฮอดดอกเนาะมื้อนี้เวียงจันทน์พี่น้องมันไกล แต่สะหวันนะเขตหาเวียงจันทน์จักกิโลเมตรบ่ จักร้อย
450
450กิโลเมตร
จะไปกรุงเทพ
โอ้ไกลเติบเนาะ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย450กิโลเมตร
เจือดแทงเจือด
พี่น้อง มาฮอดแคมคลองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เลาะคลองมาเนาะ นี่ครับบ้านคนพี่น้อง บางคนก็ปลูกข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยปลูกข้าวนาแซงเนาะ
บ้านตะข้อตะขามตะข้อตะข้อ
ทาข้อทาคาม
มันตะข้อ
ทาข้อทาคามเด้อพี่น้องเอ้ยแบ่เด้อพอเด้อ มากลางเว้นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ้าน
กลางคืนอันตรายเนาะเดินทาง
นาไข่บ้าน
นาใครเนาะ
ไข่บ้านไข่ โอ้โหซี เป็นสิ่งไข่ โอ้ยเมือง
อันนี้จะเป็นครัวเนาะ แคมกองพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เนาะเขามาขวมลิ้นธาตุพนมเนาะ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่ธาตุพนมก็จะอยู่ทางนั้นพี่น้อง
เอ้าลืมโทรศัพท์ เอ้าออกมาคนละอย่าง ลงไว้ดีก่อนนะ
งามเลยพี่น้องแถวบ้านนี่เนาะเขาปลูกต้นไม้หลายเนาะ คล้ายๆดอกไม้บ่
ดอกจานนี่แหละดอกจาน
งามเนาะ พี่น้องเอ้ย แคมคลองเนาะป้าโตใหญ่เลยเด้อพี่น้องตัวนี้เนาะ
ดอนที่บอกเขาปลูก
ดอนบ่นี่เอิ้น
เขาเปิดดอนบนสวนที่บ้านนี้
อ๋อ
ดอนเขียว
ดอนเขียว
โดนเคี้ยวแล้วนี่
เนาะเขาเอิ้นดอนหน่อยเนาะ
เคี้ยว
ดอนเขียวพี่น้องเอ้ย สิฮอดบ้านเลยเด้อพี่น้องฮอดบ้านหลานเพิ่นน่ะ จักปีแล้วพ่อบ่ได้มานี่
3 ปีเลย
3 ปีเลยเนาะ หลานเพิ่นก็สิโตเป็นสาวแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ย
มีบอก
มาพี่น้องสิฮอดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ของห้านนะ ส่งมาตาม Messenger อะ
สิฮอดเฮือนหลานเพิ่นเลยเนาะ น้องก็
เออ เออเออ
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนหลานเพิ่นเลยเนาะ โอ้เพิ่นปลูกหลายเด้อพี่น้องอันนี้ ปลูกอยู่ครัวเซเนาะ
กินบ่
กิโลพี่น้องเอ้ย
เออผูกเราอยู่เพื่อน
อ๋อหลายอะไรพี่น้อง พี่น้อง ก็หลานเพิ่นบ่อยู่เด้อพี่น้องเพิ่นไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปโรงเรียนอีกพี่น้องไปเบิ่งอยู่โรงเรียนเนาะ โตเป็นสาวส่ำใดเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นดนเลยเนาะ พี่น้องเดี๋ยวเพิ่น แหวมาเบิ่งหลานมาอยู่โรงเรียนเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าโรงเรียนยังบ่ได้เลิกเนาะ
ไก่พี่น้องเอ้ยคนละแขวง
คนละแขวงพี่น้องเอ้ย
คนละแขวงคนละจังหวัด
ไกลเนาะ
มันไก่จะไปมาหาหลาน
เลยมาเบิ่งหลานเพิ่นอยู่โรงเรียน ก็มีโอกาสเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โอกาสก็เลยมา
โอ้ยเด็กน้อยเพิ่นคือมาหุ่มเบิ่งนะพี่น้อง ไปเด้มาหาเพิ่นว่าเนาะ
ไม่ใช่
เรียนอยู่ห้องปอได้เลยนี่
เอาไปเลยลูก
ปสาม
แล้วมันคือลุงสิ้นไล่ได้เนี่ย
แล้วเป็นหนังสือไปนั่นน่ะ
โอ้ย
<laughs> เห็นหลานเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ใหญ่เลยจ้ะ
นายกลัวเขาเอมมี่เนาะ
บ่จื้อเลยเนาะ ตั้งแต่มาช่วงนั้นเนาะ
พี่น้อง
3-4 ปีเลย
มันจะกระโดดได้เนี่ย
เรียนอยู่ห้องปสาม
ประชามเลย เนี่ย
โอ้ เรียนเป็นเลยบ่
ง่ายไหมบริสุทธิ์เลยไหม
ขี่รถเลย
เออบ่อยากคือกันปานใดกับกอหญ้าเนาะ
เออ
หน้าอยากแบบหนึ่งเนาะ
นายคือพ่อมันเนาะ
เออกอหญ้าอยากคือเจ้าหลายหลายกว่าใด กอหญ้าฮะ
ไปคือไปคือสาวตุ่นมันผู
เออว่าอยู่
โอ้
นายน้อย
แม่นแหละ เออผู้นี้ว่าดังโด่งเนาะ
พอเราไปสวไปเวียงจันทน์เอาเครื่องสาวมา
ได้วางจะสั้นจมูกเนาะ
พอเรามาไว้
<laughs> มาแหว โรงเรียนเขายังบ่เลิกเนาะ
ปสามพี่น้อง
ป.3
เออ
ฮะพี่น้องเอ้ย
เอาเงินเวลาซื้ออยู่จะกินเนี่ย
เออ อ่ะไปซื้อขนมแล้ว พี่น้องเอ้ย
อะไร
โดนเติบบ่ได้มาพอหลานเนาะ
เมื่อเราวิ่งกันเลยให้ลานเนี่ย
30
อันนี้ก็
เออ 3กว่าปีพี่น้อง3 ปีปลาย
ยากมัน
<laughs> ว่าอยู่
ก็ยากเลย
ผมไม่ทำสอน
แต่ผู้นี้พัน ตัวนี้จะอันนั้นเนาะ
ยากแล้ว น่าจะ
โครงหน้าจะบ่อันนั้น โครงหน้าน้อยผู้น่ะโครงหน้าใหญ่ได้คือเจ้าได้
หน่อยเนาะ
ไป นั่นแหละ
บีแข่งที่ใหญ่กว่าผู้นี้อยู่ <laughs> พี่น้องก็
กินจักพันนั่น10,000เฮาซื้อปื้มสองหัวเพียงมันไล่ให้พังละมา
ได้มาแวะนั่งเล่นนำก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้องมาพูดคุยกันเนาะ
แต่โรงเรียนเงินน่ะ
ก่อนสิได้
มาก็ขออันบ่ขอดอกมื้อนี้แหละ
ไปเวียงเนาะ
เฮาบ่เอาดอกเบี้ยเงิน
อันนี้ก็แม่ของดองเพิ่นเด้อพี่น้อง
อัน นั่นแหละ
แล้วก็พ่อน้องกอหญ้าเนาะ
ยืนตื่นมาก็ บ่มันได้เลยก็พออยู่พอกินกินน้ำขาวเฮาอ่ะหน้าก็บ่ได้เฮ็ด เพิ่นบ่เฮ็ดบ่สร้างผ้าเฮ็ดอีจังแล้วลูกก็ดี แต่ว่าปีนี้ก็ตะกี้ละอีนั่นเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วมันไปทำงานอีก
ปลูกหลายเนาะ
ไปทำงานทั้งผัวทั้งเมียแล้วบัดนี้ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วนา
เออพุ่นอาชาพุ่นอาพุ่นนั้นบ่
เออผู้น้อยหั่น
เออผู้น้อยเนี่ยไปทำงานบ่
เออ
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวอ้ายเพิ่นพามาเบิ่งแถวแคมป์คลองเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้แถวนี้ กว้างเนาะแถวนี้เนาะ
โอ้โหว่าไง
กว้างกว้างกว้างพี่น้องแถวนี้
เขาดูทีมครับ ดูทีมเขา ทำมาด้วยทำมาเลยพี่เขา
เขาก็ให้หาปลาอยู่บ่อ้าย
หามันบ่อยากได้
บ่อยากได้เนาะ
นี่ดอนผู้
อ๋อ
ยาวพุ่นเหรอ
เขาให้ขึ้นไปปลูกหมดเลยเนาะ
โอ้บ้านหนึ่งนี่นะบ้านดอน
ปลูก
ดอนประเดกได้
เป็นดอนนี่บ่น่ะกะ
เออดอนแล้วดอนบ้านเฮาแล้ว
อ๋อ
ยาว
บ่แม่นเห็นเป็นจอมมาธาตุพนมบ่ฮะ
บ่ภาพนุ่มตายมาโอ้ไกล
ไกลเนาะ
เป็นอยากไปแล้วพ่อ ไปเข้าเฮียนอยู่บ่ไป
<laughs>
ย้ายไปก็เขา
ไปเนาะ
อุ้ย
ว่าสิมาอยู่มันไกลไอ้กบเว้ย ธาตุพนมตอนช่วงหนึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ขี่รถมาถ้ามีรถใหญ่ขี่มาลงแพนไปเลยนะ
ไปเลยเนาะ
เออ เสีย100 บาท
100 บาท
ค่าเฮือ100 บาท
ค่าเรือ 100 บาท
บ่ที่ค่าถ่ายนี่มืดโลซาเสีย
บ่ได้ไปจักเทื่อได้เฮากันแต่มานี่ บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องเอ้ยธาตุพนมเนาะ
โอ้ยแฮงใหญ่เลยนี่แฮงเต็ก
นี่เนาะเห็นเขาถ่ายลงอยู่
เขาเฮ็ดเขื่อนนะฮะเนี่ย
อ๋อสุดลูกตาเนาะ
เอาภูมานั่นแหละกั้น
อันนั้นฝั่งไทยเลยเนาะฝั่งไทยบ่
ฝั่งไทย มันมีหอมน้ำเลยเฮือเขาเล่นที่ว่า เฮือเล่น หอมน้ำเขามาเลย เขาเล่นมันมีห้องน้ำผู้นี้แล้ว สุดดอนผู้นึง
มันบ่ท่วมบ่ซะอยู่ในกลางๆบ่ท่วมบ่
บ่ท่วมแล้ว บ่ท่วมแล้วดอนนี้ยังท่วมน้ำน้อย
อ๋อ
ท่วมบ่หลายเขาดูดหินนี่
ดูทีนเนาะ
เขาดูดหินแล้ว
อ๋อสุดลูกตาเลยเด้อพี่น้องผม
มันลงมาคอยเบิ่งลุ่มพี่
อ๋อ
โอ้ เนี่ยเฮือดูดหินเป็นหินเขา
เออเขาดูดหินเนาะ
เออ เขาดูดหินนั่นนี่แหละ เขายับไปยับมาอยู่ มันเลยคูนทรายกะ
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวโตก็สิขอจบขอลาพี่ๆ FC ไปก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดก็สิขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเดินทางก็เลยยาวไกลพี่น้อง แบตก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็แวะเล่นนำหลานหน่อยหนึ่งพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ได้พูดคุยกันเนาะ ต่างบ่ได้เคยเห็นกันพี่น้อง บ่ได้เห็นนานเลย ก็ 3-4 ปีแล้วพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง